สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวกับกันเราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ อยู่เนินนางพญาค่ะ เรามีโชเฟอร์มานะคะ ตอนนี้โชเฟอร์กินปลาหมึกเผ็ดอยู่ค่ะ ทำยังไงก็ไม่หายบอกให้เอาน้ำลายย้อยๆ มันก็ไม่ยอมทำ
อาปากแล้วให้น้ำลายย้อย นี่ฮะ คนขับ
คนขับพุงยืดมากเลย
แป้งไปตรงนู้นป่ะแป้งไปตรงนู้น
เดินปะ
อุ้ย
โห
ตรงนั้นเขามีอะไรอ่ะ
ไม่รู้นะเห็นเขาไปกันเต็มเลยน่ะ
ทางเดิน
เดินไปเหรอ
มีทางเดินลงไง
นี่เราก็ว่ายน้ำข้ามไป
เออมีคนเล่นน้ำด้วยเออน่ะเห็น
อุ้ย
แมงปอเต็มเลย
มีใครเล่นน้ำได้ด้วย
ว่าขึ้นไปถ่ายรูปตรงนู้นกันไหม
ไปดิ
ตรงไหน
อืม
บนนู้นแล้วเดี๋ยวค่อยขับรถลงไปตรงนู้น
โอเค
ไม่เดินไปนู่น
ไปค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน สวยมากเลยนะเต็งเนาะ
อุ้ยเมื่อก่อนยังไม่มีกระจกกั้นนะเดี๋ยวนี้
อืม
มีละ
เอาแก้ว
แดดร้อนแต่ว่าลมเย็น
ลมอ่อนๆเอง
เย็น
เย็นเลยร้อน แล้วก็ระหว่างทางเขาก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่ง
แน่ใจว่าเขาว่าให้นั่ง
ประมาณ ว่าเดินเดินเมื่อยนั่ง
นั่งก่อน
เดินเดินเมื่อยแล้วก็นั่งต่อ แดดแรงมาก สู้หน้าไม่ไหวครับ นู่นตัวเอง ตรงนู้นเป็นสะพานเอ้ยเป็นถนน
ตรงไหน
นู่นน่ะ
แล้ว
มันเป็นสะพานที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวไปใกล้ๆ
เขามาแกะสลักกับต้นไม้ด้วยเหรอ
เรื่องมันหดเหรอวะ
ใครแกะสลักไหนดูดิ คนแกะสลักต้นไม้ด้วยดูดิ
แกะสลัก
เฮ้ย มีด้วยเว้ย ช่างเล็ก พ่อมึงเหรออ้าวเฮ้ย
ชาติ
เขียนหาพ่อมึงเหรอด้วย
สมทรงรักอภิชาติ
ถ่ายรูปที่โดนนี่
เอ
นี่มันฝรั่งทำไมเนี่ย
้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย แมนหนองขา กูก็อ่านเว้ยกูก็อ่าน โอ้ย
ขึ้นไปได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยถ้าขึ้นไปถึงนู่นได้ก็ได้เนี่ย
ได้มุมแล้วเอาเลย
นี่ไงถนนใช่ไหมอ้วนเนี่ยถนน
ตอนนี้ เราก็อยู่จุด ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน เพราะว่า ยืนจุดตรงเนี้ยคือเราจะเห็นเนี่ยเส้นถนนที่เป็นโค้งสวยงาม
สวยมากเลยเนาะ
ตรงนี้ใช่คนชอบมาถ่ายรูปกัน เยอะมากจริง
สวยมากมาก
ไป เดี๋ยวเราไปตรง เจดีย์ใต้น้ำกัน ตัวเองเขาเรียกเจดีย์กลางน้ำ
ก็เจดีย์กลางน้ำไง
เมื่อกี้เขาบอกใต้น้ำ
เดินลงไป เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บปองดูเลยวะ ปองดูเลย
แหลมน้ำเลยเหรอ
น้องสไลด์ลงไปเลยเมื่อกี้มันน้องน้องอีกรอบนึงดูน้องสไลด์ลงไหม น้องน้อง
เอาสไลด์ลงแล้วเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอ้ย
นี่ <laughs>
ไม่ปีนขึ้นไปเปีน ขึ้นไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ตกลงเป็นสไลเดอร์จริงปะ
มันกบต้นไม้นะลูก
อ้วนนั่งสามล้อไปดิ เนี่ยสามล้ออ้วนเรียกให้แล้ว ก็นั่งสามล้อไปเจดีย์ไง
อ้าวไปเที่ยวกันได้ไปเที่ยวกันได้
ไปเปล่า
ไปไหนไปดัก
เจดีย์กลางน้ำ
ไปเปล่า
ไปเที่ยวได้นะรับไปกลับเลยนะครับ
ไปเปล่า คนละ10 บาท
คนละกี่บาทขึ้นเลยขึ้น
ไป
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เลย
โอ้ยอยากจะแบนไหมน่ะ
ไปอะไรกี่คนกี่คน
สี่คนสี่คน
สี่คนพอดีเลยนั่งท้ายผมคนนึง เอากด
ปองก็ได้ไปนั่งท้าย แดนมา
อันนี้เราจะไป
นั่งไงเนี่ยลูก
เจดีย์กลางน้ำนะครับค่ารถคนละ10
เราก็ชอบ
บาท ไปครั
ไปเลย
บ
อะไรฮะ ไปข้างในหมู่บ้านชาวประมงครับ
อ้าวแล้วมันต้องลงน้ำไหม
ไม่ต้องเนี่ยตามรูปภาพเนี่ยตามรูปภาพแบบนี้ในข้างหน้าข้างๆรูปภาพข้างๆอ่ะ
เหรอเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ยปองตก
จับแม่แล้วเขาไม่นั่งพ่อแมวต้องนั่ง
เลย
โอ้
กลัวระวังหมวกปลิวนะ
ที่เราลงนี้ไปไม่ เลยขึ้นกลางขึ้นหมด ไม่เป็นไรอ่ะ มันคันสี่คนตัดสี่คนเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มานี่ก็มาตั้งแคมป์นอนที่ออกพักที่ ไม่ต้องไปเช่าที่พักเนี่ยมาเช่าที่นอนเนี่ยเอาแคมป์มาเล่น
โอ้ยเสียวลงเสียวโอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่คนเดียวไปแน่
โอ้ย
คุมจอยคุมจอย เมื่อกี้ป้ายเขียนว่าระวังหมาดุ
ตรงนี้ไปไหน
อ๋อแถวนี้ก็ยังมีของกินนี่
มีของขาย
บอกเมืองอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า
มันตกกันเลย
ถึงแล้ว เออนู่นเนี่ยเจดีย์กลางน้ำ
เดี๋ยวรอนะ เปลี่ยนเพลงไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วยังไม่ได้ไปออกมาเลยเนี่ย
ไปครับไปเจดีย์กลางน้ำครับ
รับสบายเราก็เปีย นี่
เอาอ้วนจ่ายตังค์ลูก ให้ปองมันจ่ายไปก่อน <laughs> เจ๊งแล้ว
อ๋อเดินไปได้ทีแรกนี่เข้าใจว่าคือเห็นจากฝั่งแล้วก็มองไปกลางน้ำเปล่าเขามีสะพานเดินเข้าไป
ฮะ อ๋อไปไปไป
ไป รอสมปองก่อน เป็นสะพานไม้ แข็งแรงอยู่นะ แข็งแรงอยู่แต่ก็ต้องเดินระวังบางทีแบบมันมี
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ โชเฟอร์ฮะโชเฟอร์ อันนี้ตุ๊กตาโชเฟอร์ แรงมาก
เจดีย์กลางน้ำ
ไหน ขอซูมหน่อยนะ
คือมาเห็นใกล้สุดได้แค่นี้ค่ะ ถ้าอยากดูใกล้กว่านี้ต้องนั่งเรือมาแล้วมั้ง
เราซูมมา คือใครเขาไปสร้างอยู่ตรงนู้นอะ
ไม่รู้อ่ะ นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย เพิ่งรู้เหมือนกัน
ว่ามาไหว้พระเร็วว่ามาไหว้พระเร็ว
ไม่แล้ว ดีแล้วคนไม่เยอะเท่าไหร่ มาวันธรรมดานะคะ แนะนำให้มาวันธรรมดา
<laughs> เอาแล้วถ้าบอลไม่ธรรมดา
ก็คนน่าจะเยอะไง
เหรอ
คนคงมาเที่ยวกันอะไรเงี้ย
ลมเย็นมากเลยนะแต่เนาะลมเย็นดี
ถ้าอยากถ่ายรูปแบบเป็นการส่วนตัวก็วันธรรมดา
โอเค เดี๋ยวขอแวะไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเนาะ นั่งนั่งนั่งจะถ่ายรูป ปองนั่งจุ่มนั่ง ปองเข้าเฟรมเลย เอายัง
โอ้โห
มา
เดี๋ยว
ไอ้นี่กูมานั่งขั้นกลางเลยเขาเนี่ย
<laughs> สวยมากสวยมากจริงๆอ่ะนะเตรียมตัวนะ เอายังเซ็กเก๊กหล่อเก๊กสวยพร้อมยัง
ใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน
เอายัง เอายังไม่จุ่มมาซะสวยเลยเว้ย
แต่ต้องนั่งเรียงกันเลยครับโชคเสียงข้างแล้วแหมนั่งเรียงกันสี่คนนะ
ฮะ
ไม่หรอก มันมีอยู่แล้วมันละ ว่าไหมมันละอะไร เชื่ออะไรเลยจะหนี นั่งเรียงกันเลยครับนั่งเรียงเลย
ปอกเข้าไปปอกเข้าไป
เห็นโชคเห็นคู่ ว่ามันละอะไรละไอ้หนึ่งมัน
ได้ป้าแจงนั่งได้ไหมอ่ะ
โชคมันเสีย
นั่งได้
นั่งได้ได้สี่คนได้ แล้วก็กลับนั่งรถได้นะครับ เสียเวลาแล้วใช่ได้
ได้ค่ะ
สังเกตมานานแล้วเอ๊ะว่าเสียงอะไรละละอะไรไหนว่าละ
ตอนแรกก็ล้าพอเรามานั่งข้างเลย
เป็นอะไรหวาดเสียว ไม่มีที่บิดแล้ว หมดเกียร์แล้ว
หมดเกียร์แล้ว กู
หมดที่บิดแล้วผม
เสียว โอ้
หลอดแล้วหลอดแล้ว
ย
เอาขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วครั้งเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครั้งเดียวขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ใจตกหาแล้วอยู่ตะตุ่มแล้วพี่
ขอบคุณครับ อ้วนทำอะไรอ่ะ
สามไม้เลย ย่างร้อนๆเลยจ้ะ เห็นตูดไม่ได้เลยวิ่งเข้าสู้
มาแบบเนี่ย
พอแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมันกินอย่างอื่นอีก
มาแล้ว
สามไม้50
เออพอแล้ว
โอ้ยมึงกินกับกูก็ได้
เอออีว่าเมื่อกี้มันก็เดี๋ยวก็เรียนไปหาเลย
แล้วมันจะเท่าไหร่20
ไม่มีเนื้อให้เหียกินมั้งหรอ
เดี๋ยวต้องกลับไปกินหมู
ไก่ย่าง ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำปลาหมึกย่างนี่มันเข้ากันดีจริงๆค่ะ มาส้มตำมากินส้มตำขามได้ตูดไก่ มาค่ะกินค่ะส้มตำ เหมือนส้มตำพริกแห้งเลยวะ จุ๋ม
เนาะ
เร็ว
ส้มตำพริกแห้งคือส้มตำที่
น่าจะเผ็ดไหม
เย็บ
ลองกินก่อนนะ
คนไม่ค่อยหิวมันกินหมดไปแล้วไม้นึงกินแบบไม่รอใครเลย ตูดไก่